สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ที่มีมาพ้อกันตอนสายๆนะครับ ตอนนี้แอดเขามาหาอาจารย์ไข่ครับ ฟันโค้งสุดท้ายฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เม็ดเดียวที่ปูตาปะขาวออกมาบอกลงไปแล้วเรียบร้อยครับผมนะครับ คลิปนี้แอดมีตัวเลขสายด่วนของเจ๊นางสามล้านครับนะครับ ที่จริงก็นัดกันไว้ตอนเก้าโมงแหละครับ ตอนนี้ก็สิบโมงเข้าไปแล้วครับ บังเอิญมาโทรศัพท์แอดมีปัญหามือว่านนี่นะครับกับหัวมันเกิดอีหยังขึ้น คือมันเปิดเครื่องบ่ได้ครับ เปิดเครื่องไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ที่แอดใส่ไลน์ใส่เฟซใส่อีหยังอะล่ะนะครับ มันมีปัญหามือว่านตื่นขึ้นมาเนี่ยมือเช้านี่มีปัญหาเลยเปิดเครื่องโทรศัพท์บ่ได้ครับ ได้เอาไปเข้าร้านครับ เขาบอกว่า มันต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ได้ล้างข้อมูลเก่าทิ้งหมดเลยครับผม เบอร์โทรศัพท์หายเกลี้ยงครับผม <laughs> ช่วงหลังๆประมาณปีสองปีมานี่ครับ แอดจะเมมเบอร์ใส่ในโทรศัพท์ทั้งหมดเลยครับบ่ได้เมมใส่ในซิมครับนะครับ เพื่อนที่อยู่ในไลน์ครับ สามพัน กว่าคน สี่พัน นี่คือหายหมดเลยนะครับ มี เอฟ ซี ในกลุ่มแอดเบิ่งคลิปที่แอดลงไปมื้อเช้าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าแอดคือออกจากกลุ่มว่าซั่นอ่าโทรศัพท์แอดมีปัญหาครับเพราะว่าล้างระบบใหม่ปุ๊บเฮ็ดไลน์ใหม่นะครับ มันก็เลยอ่าไลน์เก่านะครับ มันก็ต้องเสียไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นเด้งออกจากกลุ่มนะครับ จังไดกะอ่าแอดกำลังคิดอยู่ว่าแอดสิได้เฮ็ดกลุ่มใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะบ่เฮ็ดนะครับกำลังคิดอยู่ครับ <laughs> บ่แน่ใจว่าจังไดคือกันเนาะจังไดก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้คือติดต่อบ่ได้เลยนะครับครึ่งครึ่งวันนะครับที่เอาโทรศัพท์ไปให้เขาเจ้าซ่อมองค์แอปธนาคารธนาคารนี่ยังก็คือหายเกลี้ยงหมดเลยตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาเริ่มมาว่าจะมานั่งเฮ็ดเฮ็ดแอปเฮ็ดหยังครับก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่คือเก่านะครับแต่ ไลน์ แอดใส่ได้อยู่ ไอ ดี ตัวเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม หก แปด ยังเป็น ไอ ดี ตัวเก่า ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ท่านใดเคยเป็นเพื่อนกันก็ลองแอดแอดมาใหม่ครับแอดมาใหม่ครับนะครับเพราะว่าเบอร์แอดบ่มีเบอร์ เอฟ ซี แอดคือแอดบ่ได้มันเมมบ่ไหวนะครับมันหลายเฮากะก็บ่ได้เมมนะครับจังใดก็ทักกันเข้ามาใหม่นะครับเนาะเอาไปเบิ่งตัวเลขของเจนางสามล้านพร้อมๆกันครับผม
จ้า
แม่นางสวัสดีครับผม
โอ้มันนี่ยังกันเนาะ เอฟ ซี โทรเป็นคนป่วนอยู่หรือบ่มาเอาไปลง
<laughs> แม่เบอร์เสียเบิดเลยแม่ไล่อีหยังลบเพียบเลยโทรศัพท์เจ๊งครับผม
นั่น
ดีนะแม่
เอามานี่เฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
แม่โทรมานี่ ผมไปค้นหาเบอร์
เออเอาโทรเอาออกไปลงมาเพิ่นโอ้ยเพิ่นเขาเจ้าถ่าคือหยังเนี่ย
ครับ
เอาเขาเจ้าโกดหาบ่เห็นปิ่นไปปิ่นไปหยังคนมาหันมาลงมาซั่นน่ะเอา
<laughs>
จ้า
สายด่วนนะแม่เนาะ
สวัสดีเออสายด่วนสายด่วนจ้ะสายด่วนเด้อ
ครับผม
จ้า สายด่วนวันนี้สิมาว่างแนวทางเป็นสายด่วนเลขสัญจรโคราชจ้ะ
ครับผม
จ้ะ ส่วนสุดเก่าน่ะคือกับคือเก่าเด้อคนมีโชค
ครับ
เออก็วิ่งศูนย์กับสี่
ครับผม
วิ่งศูนย์กับสี่ บัดนี้จะเอาเดี๋ยวแม่สิทวนมี เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
เออบัดนี้สายด่วนของแม่มาเด้อบัด สายด่วนนั่นเจ็ดสามสี่
ครับผม
เออแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
จ้ามันอัน ทางหมดแม่มาติดสายด่วนคือเจ็ดสี่แล้วคนฉับซื่อๆแล้วเห็นบ่
แปดอ๋อแมนอยู่แม่
เห็นบ่ เออมันฉับ
ครับ
จ้าจะแต่ของเพิ่นแท้ๆมีสามหางมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับ
อันลานขัน เอฟ ซี เพิ่นมากกะนำไปลงทุนแต่ว่าอย่าเล่นหลาย
ครับ
ถ้าเลขวิ่งหัน ถ้าสี่มาบนศูนย์สิอยู่ตารางขันศูนย์อยู่บนสี่สิอยู่ตาราง
ครับ
อย่างได้สายวิ่งสายหยังน่ะก็บอกเพิ่น
ครับ
ก็เพิ่นว่าเข้าใจก็เพิ่นโทรมาหาแม่
ครับ
โทรมาเอาเลยสายวิ่งน่ะแต่ว่า ไอ้ที่ประกบคู่ให้เป่าน้ำข้นมีโชคโลดเพราะว่าแม่ลงให้แล้วแม่นบ่
ครับผม
เออนั่นล่ะค่ะจังไดก็บอก เอฟ ซี เป็นแค่แนวทางมันสัญจรพร้อม
ครับผม
เออแต่ว่าจะมาด่ามากันเถอะเนาะ
อ่าครับครับผมบ่มีดอกแม่
เออนั่นแหละเอาจ้าแต่ว่าจะด่ามากันไรเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งเด้อผู้เพิ่นเอาเลขมาให้เฮาน่ะ
<laughs> อ๋อ
จ้า
หมายถึง
เออเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นแน่เพิ่นหยังเพิ่นก็ว่าลิโตนไอ้นางซื่อก็จะเอามาให้น่ะ
อ๋อ ครับผมครับครับครับ
เออทั้งเพิ่นก็สายบุญคือกันแม่นว่า
ครับ
แม่นบ่ล่ะเพราะว่าแม่ก็ฮ้องแต่ฮู้จักกับเพิ่นเด้
ครับ
เออเอาจังใดก็บอก เอฟ ซี นี่มักกะจัดขัดกะพาน
ครับผมครับ
อย่ามีโชคมีลาภก็เฮ็ดบุญนะแม่คนละบาทสองบาทก็ดีแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะก็ฝากรับหมอนวดคือเก่าล่ะบ่ทันได้ได้เด้ สองคนน่ะเออเอาเอาตามนั้นแล้วคนมีโชคไปลงเพิ่นเบิ่งสาเพิ่นทา
<laughs> ครับ ครับแม่ครับครับ
จ้าสุดท้ายนี่ขอขอให้ เอฟ ซี มันๆปังๆเฮงๆจ้า
ครับผมแม่ขอบพูดหลายๆครับแม่
จ้าจ้า
ปึ๊บ เจ็ดสามสี่ อ่าครับผม เลขสายด่วนเจ๊นางสามล้านเนาะครับเนาะมาแล้วครับ นี่ เบิกเด้อครับผม นะครับอ่า เจ็ดสามสี่ครับเจ็ดสามสี่นะครับ ล่างเอ้ยไม่เป็นล่างสองตัวนั้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับ ในส่วนที่ว่าตรงกันเนาะ ตรงกันกับชุดที่ทางเจนางสามล้านให้มา เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสามสี่นั่นแหละถ้าตัดสองตัวมันสิเป็นเจ็ดสี่เนาะ อืมบานี่เลขพี่หน่อยเส้นขาสีบ่มาที่แท้ๆสับบอกคือจังไดเนาะบานี่เนาะ เจ็ดสี่สามสี่ อ๋อแต่ว่าอย่าลืมเด้อครับสามสี่ก็เป็นเลขพี่หน่อยบอกมาคือกันดิ หก สี่สามแมน หกสี่สามกับสี่เจ็ดเนาะครับเลขพี่หน่อยเส้นขา ให้ว่าตรงกันเลยล่ะครับเอาง่ายๆเลย นะครับลองเลือกพิจารณาเบิ่งครับผมชอบกระจัดขัดกับพานเนาะกะ คุณแม่นางหรือว่าเจ๊นางสามล้านเพิ่นกะเอามาแบ่งปันเป็นแนวทางครับผม นะครับเพื่อสิได้โชคได้ลาภนำกันนะครับไปถือกระถือน้ำกันล่ะครับค่ะ <laughs> พอถือกับบ่ถือน้ำกัน เจ้าของข้อมูลที่เพิ่นให้มาเพิ่นกะว่าคันมันได้หลุดแล้วงวดที่ผ่านมานี่มันหลุด นะครับถ้ามันได้หลุดแล้ว งวดนี้นี่บ่น่าจะพลาดเพิ่นว่า นะครับแอดกะ ฟังนะครับฟัง ฟังไว้แล้วก็เอามาพิจารณาในส่วนของ เอฟ ซี ทุกๆท่านนั่นแหละครับฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาด้วยครับเนาะเพราะว่าของบ่มีห่างเฮากับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดคือกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ว่าสิเป็นสายนอกสายในสายในหลืบสายอีหยังก็ ให้ว่าขยันปล่อยตัวเลขลับออกมาแข่งกันครับให้ว่าซับขาหลอกครับ สร้างกระแสเลขตัวนั้นบ้างเลขตัวนี้บ้างนะครับ ผู้ที่เขา เบิ่งทางโซเชียลก็มีคือกัน นะครับเขาก็ ปล่อยออกมาหลายๆทางครับเฮ็ดให้เฮาสับสนคือกัน นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ เฮาก็เลือกเบิ่งครับพิจารณาดีๆนะครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ครับ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ สุขโชคหมานๆกันมือนี้นะครับให้ ได้สามตัวแตกกัน นะครับไผมีบุญหลายก็ให้ได้ถือรางวัลใหญ่ๆถือรางวัลที่หนึ่งไปโลดนะครับผู้บุญบ่หลายก็เอาสามตัวแตกเนาะผู้บุญน้อยๆอีหลีก็เอาสักสองตัวล่าง เด็กถ่ายอะไรครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ